สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม มื้อนี้มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนา มาอยู่กับบ่าวภูมิคำเขาใหญ่ครับ มื้อนี้เพิ่นมานอนเฝ้าข้าว
ปาด บ่คำละครึ่ง บ่คำละโต
เฝ้าข้าว เพิ่นเฮ็ดนาหลายท่งเลยครับ จั่งว่าเพิ่นกินข้าวคำใหญ่ครับ
โอ้ย ย่านบ่อิ่ม
เออ <laughs> เฮ็ดหลายท่งครับ เพิ่นเลยกินข้าวคำใหญ่เลยครับ ผมก็
กินไง กินคำใหญ่รถกินไง
ได้ ปลาหยังก็ ปลาซาบะครับผม เดี๋ยวสิมา
มันปลาซาบิบ่
บ่ ปลาซาบะว่าซั่น เดี๋ยวสิมาย่างลองเบิ่งครับ ย่างกิน มันสิเป็นแนวเหลือคือปลาค่อน้อยเฮา บ้านเฮาบ่ล่ะครับ
เฮ็ดหยังมันสิแซ่บ อย่าเพิ่งย่างเบิดเด้อเตี้ย เฮ็ดหยังวะ มันยังสิแซ่บวะ
ว่าสิต้มยำเดี๋ยว
ต้มได้สิได้การอยู่เนาะ ซุมเกล็ดมันสิคือซุมเกล็ดเส้นแข็งว่าเนื้อมันวะ
จักมาลองเบิ่งจักต้มยำจักสองตัวก็ได้
ลองเบิ่งก็ได้
มาไทยเอาไรเฮ้ คู่ละ 1,500 เลยขาดพวกมึงแก
ครับ กบ มื้อนี้ได้การได้ครับ สิย่างกบครับมื้อนี้ แหน่ กบมาแต่เฮียนล่ะครับ
เลยยามมีบ่มีนะ
ว่าแล้วช่วงนี้กู
หลายคัก
กูบ่ได้ไปรับจ้างแหม
ปิดก้น
กูจนในช่วงนี้
สายเปย์
โอ้ สายเปย์
นานๆมาเจอกันทีครับ
ครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปจักมื้อครับ เดี๋ยวทีม
เบิ่งแน่นี่
เดี๋ยวทีมงานปะทะกันครับ
ทางขาลุย ขาลุยสิลงแข่ง
เฮ้ย
ต้นไข่ครับ
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันทุกมื้อ
นี่แหละครับ เดี๋ยว
หาจักมื้อครับ
นี่แหละครับ เริ่มเมนู เริ่มมัน อันนี้ได้ครับ เริ่ม
คือจังเฮาเฮ็ดไก่จังที่เฮาใส่กันเลย ทีมงานไผสิเก่งกว่ากัน ว่าสิได้สวยงามกว่ากันสินะ ไผสิได้สวยงามกว่ากันสินะ ปล่อยใส่เลยนะ
เจ้า
มีหนูอยู่ตัวหนึ่ง
นี่เห็นได้สองจังว่าสู้กัน
นี่แหละครับ ช่วงนี้กำลัง เดี๋ยวเข้าขึ้นเล้าซอยบ่าวภูมิครับ ไป ครับผม
แป๊บเดียว
นี่ครับ มาขนข้าวขึ้นเล้าซอยบ่าวภูมิครับ นะครับผม
เอาไปนิดนึงก่อน
แต่
จังบ่เมื่อย
ยังบักหลายเลยครับ 2 ตัน 5 ครับ ท่งเดียวนะครับ แต่เหลืออีกสามท่งผุนของเพิ่น เดี๋ยวรอเบิ่งติดตาม บอก
โอ้ย
นี่ครับ
เอาพี่ไก่นี่แม่จะได้รอดออกเนาะ
ข้าวขึ้นเล้าครับผม
ว่าเอาออกเห็นเบิดตัวมันสิเข้ายาก
ข้าวหน้าท่งแรกนี่ได้ 2 ตัน 5 ครับผม โอ้
เอามีหยังเลยตัวนี้
โอ้ย เขาทำความสะอาด
2 ตัน 5 ครับ แต่นี่ยังบ่ได้เอาขึ้นมาเบิดเลยครับนี่ ยังบักหลายเลยล่ะ
คืออยู่ไกลแล้วก็ตูดมาอีกไง
เนี่ยไปอยู่บนเนาะ เขาบอกหรอก
ข้างในนี่ ข้างในเขาไปอีหยัง
เอาเขามาเทศ
โอ้ย
เสียเปรียบ
งานสั่งได้ยังไง ข้างนอก
บ่สั่งบ่ถึงหรอก มาหิวเลย
มันบ่หักบ่แอะ บอกเลยมันเที่ยงหัว อยู่มาเลยก็ได้แอะ
เออ เดี๋ยวหิวเข้าไป
เดี๋ยวมันเครื่องกลางมันเหมือนเนี่ยน่ะ เครื่องกลาง
ดีแล้ว
อันนี้เพิ่นเอาทยอยมาเทื่อหน่อยนะครับ ตากไปอยู่ทุ่งนาพุ่น เพิ่นจังว่าเพิ่นนอนเฝ้าครับ
ทำนี่แล้วพอดี
สายเปเพิ่นนอนอยู่ทุ่งนาพุ่นล่ะครับ เฝ้าข้าวซอยบ่าวภูมิ
เปลี่ยนแผนเลย
มาเด้อ บ่าวเด้อ
บ่าวขึ้นด้วย ถือบ่ได้เด้ ถือโดนบ่ได้เด้ เคยถือโดน
อายุมันเฮ็ดทีละ
เออ ได้หลายกว่านี้
โอ้ย ได้หลายกว่านี้ตาย
โอ้ย โอ้ย นี่ยังดี เยอะ ไอ้บ่าวเล็กโผล่มาไหนวะ
เฮ้ย บ่าวเล็กโผล่เพิ่นก็ยากเขาเพิ่นคือกัน
บอกหูว่าเฮียเพิ่นละบ่
เพิ่นข้างไว้อยู่
บ่ช่วงนี้วะ หูว่าหายไปละบ่หู
บ่ได้นั่งอยู่ข้างบ่าวไส้เลยไง
สิปั๊บปั๊บปั๊บอยู่ เบิ่งคลิปไอ้บ่าววะ ได้การเลย
เฮ้ย เดี๋ยวคนละข้าง
อยากเอาไปต้อนสักขวดใหญ่อยู่ทางเพียกันเลย
เฮ้ย
เด้อ จะใส่นอน
อย่ามันหายค่าหันรถได้แก่กันมากพุ่น
เอาไปตอนไปทลายต้นบ่ ล็อกบ่
เออ
ที่นี่ผมมาถ่ายอีกเทียอยู่นั่น บ่เฒ่าสี่เนาะ เออ เอ้า เพิ่นยังบ่ฟื้นอีกบ่ครับ ว่าซั่น
บ่ ยังเก่าอยู่
ยังคือเก่าเออ เอ้า เพิ่นยังบ่ฟื้นบ่ครับ ว่าซั่นเพิ่นว่า ยังดอกเฉยอีกรอบครับ นี่แหละครับ
ตัวยักษ์หัวอ่าง
ก็อ้างตัวเนาะ นี่ครับ บ่าวภูมิกำลังคั่วกบครับผม กบมาแต่บ้านผมนี่ละ แต่ว่ามันต้องขายากครับ มันตายแล้ว แต่ว่าสิมาหมักย่างแล้วครับ
บ่หมักเอียนบ่ได้
หมักเอียนก็ได้ครับ หมักย่างก็ได้ครับ <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับมื้อนี้กับทีมงาน เดี๋ยวเอฟซีว่าคิดฮอดทีมงานเก่าๆครับผม บ่าวภูมิก็อยู่นี่แหละครับ บ่าวหอยสงสัยเพิ่น บ่าวหอยเพิ่นยากนำนาอยู่ครับ เพิ่นยังระว่างอยู่ เฮียไก่กะ เวลา เฮียไก่ก็อยู่นำสายเปแล้วครับ เพิ่นไป
ไปแล้ว
เออ เพิ่นไปดูอยู่นะครับ
มื้อนั้นเว้าว่าท่านเพิ่นเลยมื้อนั้น
บ่
สามารถคักกะซั่น
จักปิ๊กแล้ว
ไว้
เบิดขวดน้อย บ่
บ่ได้เว้ามันเลยเนาะ
โอ้ แล้วครับ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดบัดนี้
เดี๋ยวสายเปเพิ่นสินี่ครับ ไลฟ์สด เดี๋ยวผมพลิกอันนี้จักบาทก่อน ปลาซาบะครับผม ปลาซาบะย่างครับวันนี้ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา สายเปเพิ่นก็นอนนี่แหละครับ เดี๋ยว นี่ครับ ที่นอนเพิ่นก็เลย กับเฝ้าข้าวซอยบ่าวภูมิครับ แต่เพิ่นว่าหารสองว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ค่าเฝ้าข้าว นี่ครับ บ่าวแอครับผม
มันคือสิมีสองใบวะ
นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม เดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวสายเปย์เพิ่นสินำเสนอไลฟ์สดอยู่ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวรอเข้าไปคอมเมนต์ครับผม นี่แหละครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ย่างปลาซาบะครับผม ย่างกบพร้อม กบย่าง นี่นะครับ อันนี้ยังอีกด้วยครับนี่ กบเยอะครับผม เพราะว่าผมเลี้ยงไว้เยอะอยู่
เว้ย มีกันเว้ย ตัวผู้ ตัวผู้
บ่ เอาไว้หั่นเดี๋ยวก่อน กินอันอยู่นี่ก่อน ให้มันเบิดก่อนนี่ครับ นี่ครับ วิถีบ่าวไทบ้าน
บ่ต้องล็อก บ่ต้องล็อก
เพิ่นลงมานี่แหละครับ สายเปย์เพิ่น ในคลิปเพิ่นโอเคอยู่แล้ว เพิ่นมานอนเฝ้าข้าวซอย
หาละลงอยู่คลิปอยู่นี่ สองคลิปพุ่น
ว่า
จ้างขาลุยมาเฝ้าเขาให้เนาะ
มันจะจ้างดอกเปียงอันนี้
เปียงเราว่า
ก็เอาองคุลิมานมาดีกว่า มันนั่งเฝ้าของไฟอย่างเดียว บ่ไปไสบางนี่
โอ้
โอ้ กูไปได้
นี่ครับ แนวจวด เติมน้ำ เติมน้ำครับผม น้ำเบิดไหม โอ้ ดีครับ โอ้ เดี๋ยวรอติดตามนะครับเด้อ ว่าซั่น อัน ตัดผมให้บ่าวภูมิอยู่
โอ้ย
บ่ มื้อนี้งด มื้อนี้งด
มื้อใหม่พุ้นละ
เพราะว่าอาบน้ำแล้ว
บ่ มื้อใหม่ มื้อใหม่ครับ
เวลายันบ่พออยู่ดอก เร็วโพด
ผมว่าสิตัดเอาเอง
สิเร็วโพด เร็วโพด แม่นบ่พอ 2 นาที
บ่ ความหมายว่าอัน
สิได้แกะกับแกล้มกินก่อนล่ะนี่
โอ้ย กิน โอ้ กับแกล้มเหมือนแม่บ้านเพิ่นเอา เพิ่นนั่นเฮ็ดมาให้
ให้อยู่ ห่อมาให้อยู่มื้อนี้ แต่เก่าได้ไปเอาเอง
เพิ่นก็ถือลงมาละ
เขาไปเอาเองนี่
บ่ ก็น่ารักแล้ว น่ารักแล้ว ลูกชายขี้ดื้อหรือเปล่าครับ ลูกชายอยู่นี่
โอ้ย สามารถ
สามารถแล้ว น้องอะไรนะ
พีท
น้องพีทครับผม จักขวบแล้วครับเนี่ย
ปีกว่า
ปีกว่า แต่ว่าเดินเหินเก่งแล้วครับ
แล่นแล้ว
แล่นแล้ว ความหมายนี่
แต่ว่าเว้าบ่ทันเป็น
แต่ว่านี่แหละครับ สิบ่แม่นบักคำผานเนาะ มันในอนาคต
บ่ บ่ บ่
บ่ โอ้
บ่อยากให้มันเป็น
บ่
เลยบ่ว่า
นี่นะครับ มันเป็นช่วงบรรยากาศช่วงเกี่ยวข้าว ข้าวขึ้นเล้าอิหยังพุ้น
บ่อาบน้ำบ่ได้เด้ผม
บ่ ลูกชายเพิ่นนอนนำครับผม
ว่ามันบ่นอนอยู่เฮือนก็อย่า ไปเบิ่งก็ย้านลูก หันไปบายลูกมันก็ย้านมันคายเนาะ
แม่นครับ แม่น นี่แหละครับ
ก็เลยเป็นจั่งซั้นนะ มันก็เคยอาบซุมื้อนี่คือว่าล่ะ
แม่นอีหลี
ตี 2 ก็ยังไปอาบ ตี 3 ก็ยังไปอาบเนาะ
แม่นครับ สิหนาวปานใดก็ซ่าง แต่ว่าเฮาลูกมานอนนำเนาะ นอนนำลูกแหละครับ สุดยอด สุดยอดเลยครับ
อันบ่อาบบ่เข้าไปนอนในเฮือนพร้อม
บรรยากาศมันจะเป็นจังซี่ไปตลอดกันเลยครับเด้อ ช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าฤดูเกี่ยวข้าวเลยครับ กับบรรยากาศหนาวๆ นอนทุ่งไฮ่ทุ่งนาจังซี่แหละครับ สุดยอด สุดยอด โอ้ มื้อนี้มาบุกรังอันสายเปเล่ครับ บ่าวภูมิเนี่ยครับ เพิ่นนอนเฝ้า เพิ่นมาตากข้าวอยู่นี่ครับ
โอ้ย อีกตัวนี่อีกครึ่งเดือน
ยังอีกหลายท่งครับ นี่แหละครับ บ่าวภูมิเป็นหยังเพิ่นคือว่ากินข้าวคำใหญ่เพิ่นนั่นจังซี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นนั่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดนาหลายท่ง เฮ็ดนาสามท่งครับผม ท่งละ 2 ตัน 5 ครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ จวดๆ อย่างเดียวครับผม
เฮ้ย จะไปขึ้นละ เอาโลด ย่านจะบ่กินละ มาผิดหม่องแล้ว
กูเรียกตัวมันบักโด่งแม่งนี่ดอก พวกกูได้ครบแล้วเด้
เอาแม่
ตัวว่ากูบ่ได้เรื่องอยากเสียไปทีมงานใส่
โอ้ เห็ดอันไอ้สลักบ่เนี่ย
ปลานี่ล่ะ ตานี่สุกยามใดแต่นี่
มันสุกก็แล้ว
เอามานึ่งกับตำแจ่วพริกก็แซ่บ
เฮาว่ากินเงี้ยหรอบ่
กินเลยดิ เจ้าเนี่ยย่างมาอีกนะ
โอ้ย มากินกันฮอด
อันละกูถอยเลยเหรอกูว่าจะกินน้ำบางอย่างเนาะ เดี๋ยวเนี่ยย่างมากินเลย
โอ้ย จะกินแมงดาอยู่บ่ แมงดากูม่วงก็
เจ้าสองจานสามจานแล้วเนาะ บ่เอาไว้หั่นละ
บ่ กูบ่กล้าเอาใส่
นี่ล่ะพอดี ต้มส้มนะ ไปแจ่ม
ได้เบิด ได้เบิด
ลองดูอาหารเขาบุฟเฟ่ต์บ่
แม่กูมาขึ้นเงินเสียเด้อ
ตำหมากแตงเลยนี่ มีช้อนบ่
เห็ดตะไคร้ก็ยังมีครับ
บ่เห็ดตะไคร้เฮาใส่ในนี่ตำแจ่วแล้วเพื่อน
บ่ บ่ อย่าเว้าเรื่องเห็ดตะไคร้กูแพ้มึงก็บ่ไหว
กูว่าได้ไปโดนแล้ว
ปลาสุกเลยครับ ปลาได้หันแล้ว นี่เด้ ได้ใส่มีอยู่
หอยกับอุ้ยคือกันเนี่ย
คำเขาย่อม
กินครับ
ข่อยหิวคักกะได้อยู่นี่ แกว่าข่อยชวนยุ่งเจ้ากินข้าว
โอ้ย แต่มันบ่หิว
โอ้ นี่ครับ แม่บ้านเพิ่นห่อให้เด้ แม่บ้านเพิ่นห่อให้ มีแจ่ว โอ้
ย ตาย แจ่วบองสิเบิดก่อน
ไอ้ซิดแนมนำเนาะ มื้อนั้นมื้อเขาให้หน่อยนะ เขากินเขาให้หน่อยนะ โอ้ย กูเบื่อกันแบบไม่เอาเขากันมาสั่น
กูบ่กินซื่อๆ ยันบ่อิ่ม
เดี๋ยวนะครับ โอ้
มึงก็เล่นตัวกูเด้เฮ้ย
ยันมันบ่อิ่มกูเลยบ่กิน
เอาเขาได้หน่อยเนาะ พุ่มยกขึ้นดอกเดียวไปเลยว่าเลย
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดนาหลายท่งเพิ่นว่า เลยกินคำใหญ่เพิ่นว่า
ซาบิกันนะ
เอาไหมฮะ ซาบะ
ปลาซาบะครับผม
บ่ มันซาบิบ่แม่นตัวนี้
ไป
ไปหาบ่วงก่อน
หาบ่วงบ่
ลอง ตาหอมดีเลยครับ
ตาหอม อาจจะป่นคือแต่ว่าแต่แซ่บเลยเนาะ คืออยู่
แม่นนี่ครับ
โอ้ บ่ได้หรอก วางไว้กันฮ้อน
ซ้อนนี่หั่นล่ะ ซ้อนได้
ฮ้อน
น้ำพริกตามรส
ได้เบิด ใส่เงี้ยน บักเขือใส่เงี้ยนนี่ได้เบิดเลยนี่ โอ้ ฮ้อนๆ โอ้
โอ้ ซื่อๆ อยู่
บ่คุ้มดอก แม่นใส่ปากก็คายออกมาก็อยู่แม่ความหมาย
อะไรครับ ใส่ซ้อนเอาเลย
นี่พอสิซ้อน
สดยังครับ โอ้ แม่บ้านเด้เพิ่นห่อให้มาเฝ้าข้าวครับผม บ่าวภูมิ
นี่ล่ะ มันมีมื้อนี่ล่ะ
โอ้ย มันกินแต่ไข่มัน
เออ ตัวสดได้อยู่มั้งอันนี้ก็ได้
ได้
แก้ไว้เรื่อง
เอาไปทางไหนก่อนมันมาก
แม่นเนี่ย เนี่ยมันเกียร์ ใส่กับปลาทู
รู้ไหมซะบะ
นี่ครับ
ปลาทู
สุดๆบรรยากาศมันได้เนาะ
ปลาซาบะ ปลาซาบะ โอ้
ปลาทูซาบะเนาะ
โอ้ย ยังอ่อนอยู่
นี่ครับ บรรยากาศแซ่บๆ อีกแล้วครับ กับย่างกบ ย่าง
เอากบ
ปลาซาบะครับผม
มา มาครับ มา
นะครับ สุดยอดเลย
กบพิการนี่
บ่ มันหลุดออกจากกันย่ำย่าง
เลยกูกินเลย
กินเลยครับ กินเลย นี่ครับ ยังมีเมนู
เอากบไปใส่กลางแม่ มันบ่ถูกง่ายเลย เซ็ตตัวเฮาเบิดนะ เป็นสองไม้กินเลย
โอ้
ดอกดอกน้อยบ่ ดอกพอดีจูพอดีบานนี้
นี่แหละครับ
ดอกไง
โอ้ย กบย่างก็คักคือกันครับผม ย่างแห้งๆ เพียงดีเลย
มันสิบานไหม
กำลังอยู่บ้านน้องไง
เอ้ย นี่ครับ บรรยากาศข้างกองไฟพร้อม
ซื้อบ้านเพื่อน
มาทางไหน ของไหน แกมา
ได้การแล้ว
เอาเลย
จ้า จ้า จ้า
แมวอยู่
บ่ บ่ เมื่อไหร่จิ้มกบกัน
เอาไว้
มาด้วย
เอาไปสม ดังคุยจับ
อร่อยเด้อเนี่ย ปลาซาบะ
แซ่บอยู่ครับ แก้มสักที
ครับ ระวัง
ตัวแดกมามาคือตัวแดกมาบ่ทันกันหรอก อิ่มก้อยตะเวนล่ะ นอนกับหม่องหันเนาะ มันก็เทือนเอาฮักตัว
บ่ได้
หม่องกด
เป็นข้างหลังเหรอวะ
ฮะ เมื่อไหร่บ่ได้นี่
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย มันกินแม่ปลาซาบะซาบะอันนี้นี่แม่
เอาแม่ปลาซาบะเด้อ
พอมากำลังแซ่บวันนี้โทรมากวนกันเหรอ
ตลาดครับ
ที่ไหนดินี่ เขาก็เล่นอยู่ นั่งเล่นอยู่นี่แม่ จะเข้าบ่ได้บ่ ถึงเมื่อไหร่บ่
แต่คนแซ่บก็จะวายอยู่
ไม่
เรียกสองตัว
ถึงเมื่อไหร่นี่ ได้ยินเสียงโซเล่
ตัวคนไหนเหมือนนี่
แล้วคนขึ้นประตูน่ะ
จันเด้อผู้บ่บาด
บ่ทะเลทลายดอกว่าจังซี่
ผู้ป่าเดี๋ยวจอบจะบอกให้
มา มา มา
ป้าได้อยู่นี่
มากินบ่ มากินบ่
แม่
เอาเนี่ย
พอดีละป้าเบิ่งขอบคุณเลยเนาะ
โอ้ นี่คนก็ได้กันได้ปะ ซุปนะ
ซุปอีหยัง
ไข่ก็ลองมึงก็ได้ตัวนี่
เด็ดเลย โอ้ เบิ่งครับ เขาว่าภูมิครับ ฮึบ อาจจะบ่ชัดปานใดครับ เดี๋ยวผมมาซูมใกล้ๆให้เบิ่งก็ได้ เดี๋ยวเอาไหม เอาไหม
เสียหน้าบ่
เสียงหัวกบคนเดี๋ยวผมบ่ได้กิน
แจ่วไหม
บักถั่วมึงเอาไปเพื่อนนี่บ่
แจ่ว
ถั่ว
เขา
ถั่วนี่เหรอ
หอมบ่
ได้การไป
หอมบ่
เฮ้ย ง่า
โอ้ย ดีเนี่ย ตัวดีเลยตัวเนี้ย
เอาเลย
ไปก่อน ไปก่อน
ปลาซาบะ
ซาบะ
คนก็ยังเคยว่าน่ะ ตำมัน ตำแจ่ว ก็ยังปลาทูนะ
เครื่องบ่ครบมันสิเฮ็ด
ตำใส่อันนั้นแม่ แมงแคงอันซุ่มคาโป้แม่ แมงแคงน้ำแม่
ใส่แมงดาเลย แมงดา
แมงแคงไม้ไผ่บ่
จักเขาว่าแมงแคงน้ำที่บ้านโคกสะอาดเอามาบ้านได้หลวง
ตัวนี้หน่อย
มา บ่แมงแคงตัว
โอ้ย แมงแคง
คาโป้
เขาเอิ้นแมงแคงหยังก็ล่ะ
มีข่าวอยู่อะ
เอาน้ำแพแม่เขาเอาน้ำผักบุ้ง
แกงน้ำอันนั้น
น้ำเปล่า
แกงมันได้หลายนะ
เขาเอิ้นแมงแคง
หลายยาว
แม่นแม่น
ว่าเขาเอิ้นแมงแคงหยังวะ
คือมันแมงแคงหั่ง
ด้วยกัน ด้วยกัน ซุปอันนี้
เป็นหั่งอยู่
นี่อันนี้ห้องนี่ที่เด็ด
ฮะ กบอบบอกกบ
ญี่ปุ่น
เบิดเมนูที่เด็ดแล้วล่ะ
โอ้ย ก้อยเด้อ
เดี๋ยวนี้พิซซ่าเท่านั้นล่ะ
ก้อย ก้อย
กินของหวานกินเท่านั้นแล้ว
ก้อย
ก้อย
แมงดาอยู่บ่ต้องตำใช่หยัง
เด่นของหวานล้นแล้ว
ทอดเท่านั้นตัว
ที่เด็ดเลยเล่นใส่ของหวานเลย
ก้อยทอดน้ำมันหอย
แม่นบ่
คือย่าง ผัดกะเพราก็แซ่บ
กินแต่ทอดกระเทียม
แต่ว่าใส่พริกหยวก
เลยแต่เนี่ย
หมกแน่นอน หมก หมก หมก
แล้วก็เอาไข่เยี่ยวม้าใส่ คนไทยวะเขามักเนาะ
ได้เบิดน่ะ อีสานเขาได้เบิด
เขาได้เบิด แต่ว่ามีของ
โอ้ย
ถ้าให้มีเขาได้ดิ
ว่าไปอยู่กรุงเทพฯ น่ะ
อากาศสุดยอดแล้วครับ
ข้างทางก็ได้กินเขาว่า
หน้าหนาว กินข้าวข้างกองไฟครับผม
มันก็บ่คือกันกับบ้านเฮาเด้เฮ้ย
แม่นบ่
กูคือบ่พริกไงอยู่นี่
โอ้ย ว่างามกว่าบ้านเฮาหมดที่ผักหาเจีย
มันก็งามอยู่
นาบ่าวภูมินี่ ท่งละ 2 ตัน 5 ครับผม เผลอๆ 3 ตันพร้อม
อยู่บ้านเฮานี่หายากเด้อ
สอง สอง สอง
แต่อีกสองหม่องครับ เราเลยว่าได้เฮ็ดกินข้าวคำใหญ่ก็เพราะว่าเราเฮ็ด
อยู่บ่อนโฮมร้านคือของไอ้ลุงงานเขา
บ้านเฮาเลย
คือแต่เก่า
บ่เฮ็ดแบบนั้น
สามอีแตนน้องงานเขาเลย
เก่งนี่ตัวฝ่ามือนี่เฮ็ดยังไงเท่าไหร่
มันก็บ้าน มันคือจังบ้านเฮาเนาะ
สองคำก็พอ
ครับ
แต่ผักยังหายากอยู่
มันบ่เต็มคำเด้
บ่เต็มคำอีก
บ่ให้แนม บ่ให้แนมตะกี้วางไดแต่เฮ็ดภาพสโลว์ใส่เอาแล้วฟ้าวครับตอนนี้
เอ้า ครบรอบเดือนบ่ครบนะ
ไฟพอดีอยู่
ดี
เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ๆ เรื่อยๆ ไปเรื่อย
ครับ
ชอบเลยพี่เล็ก
มาโลดตัวหนึ่ง
บ่อยากเมื่อซ้ำ
ปลา ปลาวะ มาโลด ปลา
ดูแลมามีแต่ผัวเด้ซุมเมื่อ
เอ๊บ ยังมีอีกนะครับ
ไปยังมานั่งอยู่ก็ไปซุมลุงๆ นี่ไปยังที่
เสียดาย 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 กินตัวแม่นตัวนี้หรอก กินบ่ได้
ไม่
มันฮ้อนครับ
เหนื่อยอีกแล้ว จัดการเองเลยเนาะ อยู่เนี่ย
โอ้
เดี๋ยวอยู่มา
ต้องเว้นบ่
โอ้ย มอน
เงียบเลย
เนี่ยไปตั้งแค่จับกับคนแลนปุ๊บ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 เลยเนาะ
ตั้งแค่เฮียเลยบ่
จับไปเฮีย
โอ้ สุดยอดครับผม
มันกัดถุงเลือดเด้อ บ่ไก่มันเด้อ
นึกว่าสิก้อยเนาะ บ่ก้อยแม่ เจ้าก้อยก็หั่น
โอ้ย นี่ครับ มักบรรยากาศแบบนี้บ่ครับ อีสานบ้านนาเฮาจังซี่นะครับ
ดอกไม้ตัวมันฮ้อนนี่
กูจกแล้ว ยาเกือบโป่งนะมึง
วะ ปลาซาบะก็ได้กันนะครับผม แต่ไม่มีแมงดาว่าตำใส่
กิโลบาท ปลาซาบะ
ตัวละ 15 บาทเอง
โอ้ย
รถตัดบ่
บิ๊กซี ซื้อมากินรถ ตัวละ 15 บาท
นี่ไงไปกิน
แม่นแล้ว
15 บาท
ลองดูครับ
ลองมันหนึ่งไอ้นี่ ย่างสิบอกโอ้ย โอ้ ราดพริกลงไป ตัวละ 80 บาท
แซ่บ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 
โอ้โห หมดเลยเพื่อน
เพื่อนบ่มีเสีย
หอมเด้ปลาซาบะ
ได้การ ได้การ
หมดละ
ก็สิพ่อ
อ้วนบ่
ได้คำล่ะ
เบิ่งแน่รุ่นพี่เนาะ
เบิ่งรถ
แม่บ้านจกหุงข้าวไว้เต็ม
เฮ้ย มีน้องให้เสือ
อีกสามเทื่อนี่หาย บอกเลย
ย่านหมู่บ่ได้กิน เฮ้ย เจ้า
ดีกว่าคนเห็นหน้าหลาย
เพิ่งปั้นเขาละ เอ้า
กูถามเมียมันเหลือจักถุง ไอ้กูถาม <laughs> มันเหลือสองถุง เมียมันว่าอีกสองถุงกัน โอ้
อันนี้ถุงเดียวเลยนี่
ถุงเดียว
บ่ ถุงเดียวเลยนี่ สองสันหา
คำใหญ่อยู่ละ
เรื่องของอีกับปูเนี่ยมันนำ
โอ้ คำใหญ่
กิน
คำน้อยได้กินดู
ปูนาบ่
แม่น ตัวใหญ่นะ
อันปูนตัวใหญ่
ตาเนี่ย
มันปูนา
ปูยังปู ปูอะไรนี่
ตามันก็นา ตามันแซ่บก็จะปลาทูอยู่อ่ะ
นี่ไง
เขาว่าหวา
พอได้อยู่เดี๋ยว
ตา
อันนี้ปล่อยสิ ปล่อยลงแม่
บางคนจะมาตา
น้องเนี่ย
แล้วอยู่วางเลยนะ
เผ็ด
มันเอามาขาย 10 บาท 20 บาทนะ
เขาเจ้าเลี้ยงปูขาย
ก็เหลือ
อยู่นั่น
เขาเจ้าวันหาปูไปขายบางที
เอาลองปลากัน
โอ้ย เฮา
ปลา
ได้สี่ตัว เฮาเอา
บ่ฮ้อนบ่โทษบ่
5 เม็ดพุ่นเนี่ย
เอ๊ะ
ว่าอีเนี่ยเหรอ ไปบอกให้สั่งเองเนาะ
นุ่มตากันนะ
อย่ามากวนตีนเด้อลูกพี่มันเนาะ เจ้าเป็นคนสั่งเองได้บ่ได้เก่าเนาะ
นุ่มดีว่ะ
นุ่มบ่
ตามสัญญาเด้อ
ปลานี่ตานุ่มดีว่ะ
นุ่มๆ เนาะ
ได้ได้เก่า
มันก็ปลาทูเนาะ
อันนี้บ่ทันว่า
ปลาทูตาแข็งเลย
บ่ แต่ว่าคัดเกรดได้บ่
ครับ สังเกตบ่
โอ้ ปลาซาบะย่างครับมื้อนี้ อร่อย อร่อย แซ่บแซ่บครับผม
คือเอา
โอ้ย มึงมากี่รอด กูยันนึงบ่เก่งกันล่ะ หันมากี่กูสิจงได้กี่ไว้ให้
บ่เอา ของคนบ้านมันสิมักแต่เดียวเนาะมันก็เลย
อ๋อ บ่มากี่กูก็จงได้กี่เด้ หันไปกินข้าว
ก็พูดการเปรียบเทียบใส่กับปลา
ไอ้จ้อยเดี๋ยวเว้ยเนี่ยบ่เหลือจักตอนเดี๋ยวเว้ย
เนี่ยเฮียนมักได้ขี่ปลาทู มันจำขี่ไว้ก่อน
หัวเจ้าก็กิน โตมันเนื้อมันก็กิน จงตะกร้างก็ปวดขี้มันไว้
ก็เว้าเรื่องเปรียบเทียบ
มาเอากันเด้อ
โอ้ย ห้าว
ขี่กับตา
บ่ลูกนี่ห้าวเลย
จอก่อนเลย เดี๋ยวผมมัก
นี่มัก
ครับ ครับ ครับผม
มักคุยเนาะ
โอ้ย ข่อยมักจ้ำเด้ แต่ป่นเด้
ป่นสดเลย
เบิดเลยเด้
ว่าน่ะ คนหลาย ย่านบ่เบิด
ย่านสบายเด้อน่ะ
เอ้ย
ปลาทูไอ้ที่เขาเอามา
ซุปก็แซ่บอยู่ เอามาหนึ่ง
ซุปบักเขือบ่ ซุปหยัง
ให้ก็ปลาจิตแข็งอยู่เนาะ
ปลาทู
บ่ได้ย้อนปลาทูจังไง
มันบ่แซ่บเพราะอันปลานี่แซ่บกว่า
ปลาทูปลาเนาะ ซูชิปลาอะไรเนาะ
มาต้มยำก็ได้
ซาบะ ต้มยำ แต่หลายอย่าง
เป็นปลาน้ำจืด
ว่าอยู่นำแกที่ได้ล่ะ แกบ่เห็นเจ้านั่งกินข้าวนำเจ้า
มาก้อยโลด
เฮ้ย บักเพื่อน
บ่มีว่าญาตินะ
มึงพอไปยังไง
ปลาน้ำเค็ม
อิหยัง
ไอ้แม่ ไอ้ข้าวพันเฮาแม่เพื่อน
โอ้ สุดยอดเลยครับ อิ่มแล้วครับ ย่างกบมัน แต่เอาไว้ทีหลังก่อนครับ ปลาซาบะนี่สุดยอดเลย แซ่บอีหลีว่ะ ปลาซาบะย่างครับผม ได้การ ได้การ ได้การครับผม แซ่บแซ่บครับผม ได้การอีกแล้วครับผม เมนูมื้อนี้ครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ บรรยากาศนอนท่งไฮ่ท่งนาครับผม โอ้ ได้เข้าบรรยากาศเข้านอนนะครับ มันอากาศดึกแล้วครับ อากาศหนาวแล้วครับ
เละๆ บ่
เละๆ ครับผม
เอาใส่ผู้หนึ่งแหม
เออ อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ